สวัสดีค่ะทุกคนเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเพจคนอย่างแพงนะคะ วันนี้แพงจะมาพูดถึงการล้างหน้าให้หน้าใสนะคะ ก่อนที่เราจะล้างหน้านะคะต้องพูดถึงการ cleanser ก่อนนะคะ พอ cleanser เสร็จแล้วเราก็มาล้างหน้านะคะ ล้างหน้านะคะ เราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้หรือว่าโฟมล้างหน้าที่เราล้างเนี่ยเราใช้แบบไหน แล้วก็บางทีอ่ะมันก็เป็นเจลใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยเป็นเจลบางบางอย่างก็เป็นครีมเนี่ยเราต้องมาตีฟองกันก่อนนะคะ ทำไมถึงตีฟองใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเราเอาเจลอ่ะมาล้างหน้าอย่างเงี้ย เจลอ่ะจะมาติดหน้าเราแล้วก็ล้างก็ไม่ค่อยออกแล้วมันก็จะ เข้าไปไม่ถึงรูขุมขนของเรา แต่ว่าถ้าเราตีให้มันฟองขึ้นมาฟองเล็กๆนะคะ เวลาเราล้างหน้านะคะ มันก็จะอันเล็กๆฟองเล็กๆนะคะ ก็จะซึมลึกเข้าไปในรูขุมขนของเราก็ดึงสิ่งสกปรกนั้นออกมาได้นะคะทำให้ดูนะคะว่าเราตีฟองตียังไงนะคะ นี่นะคะประมาณนี้แล้วก็มาตีฟองกันเลยนะคะ ตีฟองให้ตีไม่เป็นอ่ะแล้วฟองมันก็จะไม่ขึ้นต้องฝึกนะคะ ต้องให้ตีตีฟองให้ได้นะคะ นี่นะคะก็คือฟองประมาณนี้ ล้างหน้านี่ต้องทำหน้าเราเบาๆมากๆเลยนะคะ ถ้ามือไม่เบาอ่ะ แก้มอ่ะ ผิวหนังของเราก็ไปกับมือใช่ไหมคะ แต่ถ้ามือเบาอ่ะมือก็จะไปอย่างเดียวไปแค่นิ้วนิ้วขยับอย่างเดียวหน้าไม่ขยับนะคะ ให้เราสังเกตแบบนั้นถ้าหน้าขยับอ่ะให้เราผ่อนเบาๆลง ต้องเบาๆนะคะ เพราะว่าถ้าหนักเกินไปอาจจะทำให้หน้าเป็นรอยนะคะ มาเลยค่ะ ตามซอกนะคะ ริมฝีปาก เนี่ยอุณหภูมิเล็กๆอาจจะไปดึงสิ่งสกปรกขึ้นมานะคะ เราล้างไปนานแค่ไหนถึงจะสะอาดใช่ไหมคะ ให้ร้องเพลงอ่ะช้างอ่ะได้รอบหนึ่งอ่ะอันเป็นอันว่า สะอาดแล้ว หรือว่าจนกว่าฟองอ่ะจะจะน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่ามันจะซึมลงไป ผิวหน้าของเรานะคะ แล้วก็ไม่ให้ค่อยให้มีฟองแล้วก็มาล้างหน้านะคะ นี่นะคะ เสร็จใช่ไหมบางคนนะก็จะเอาอันฝักบัวมาจ่อหน้าล้างเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าแรงกระแทกน้ำจะมาใส่หน้าของเราอะแล้วทำให้หน้าเราเกิดริ้วรอยค่ะทุกคน ก็ให้เรากวักน้ำนะคะ ในอ่างล้างหน้าหรือว่าในก๊อกน้ำมาใส่หน้าเราอย่างเงี้ย กวักอย่างเงี้ยกวักมาอย่างนี้นะคะประมาณสามถึงสามสิบถึงสี่สิบครั้งนะคะ แล้วก็หน้าเราก็จะสะอาดนะก็จะไม่ได้กวักน้ำอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เอาฟองน้ำมาล้างนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราไม่ควรเอาผ้าขนหนูที่เราเช็ดตัวหรือว่าไม่ควรนะคะ เพราะว่ามันบางทีเราไม่ได้ซักวันต่อวันนะคะ ต้องเอากระดาษเช็ดชู่นะคะ มาเช็ดหน้าเราของเรา เห็นไหมเช็ดอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มาเช็ด แบบนี้ค่ะ เช็ดแบบนี้ แค่นี้ก็คือเป็นอันเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าบางล้างหน้าเราต้องพิถีพิถัน แล้วก็ทำอย่างเงี้ยทุกๆวัน cleanser แล้วก็มาล้างด้วยโฟมนะคะ อย่างเงี้ยทำให้หน้าเราดีขึ้นจริงๆอ่ะ สมัยก่อนอ่ะแพงก็เป็นหน้าดำมากๆเลยนะคะ แล้วก็หน้าก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยละ พอมาล้างหน้าแล้วมาดูแลหน้า อย่างเงี้ยก็ทำให้หน้าแพงอ่ะดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากมาแชร์ว่าเนี่ยการล้างหน้าน่ะ ถึงแม้ว่ามันจะละเอียดอ่อนหรือว่ามันจะแบบ เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ แต่ว่าเราอยากสวยเนาะเราก็ต้องทำไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้เราก็จะได้อะไรก็ได้อย่างนั้นกลับคืนมา ก็จะได้หน้าเหี่ยวๆหน้าแก่ๆใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราดูแลดีเขาก็จะอยู่กับเรานานๆนะคะ ทุกคนก็อยากฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อหวังว่าจะได้ประโยชน์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็พบอีกคลิปหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวแพงจะมาพูดถึงการเรื่องสครับหน้านะคะ ว่าทำไมต้องสครับหน้าด้วยหรอ เราจะมาดูกันนะคะ เดี๋ยวติดตามกันนะคะ วันนี้แพงขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย